สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TVPOOL Celeb Spy ประจำวันเสาร์ รายการที่นำคุณผู้ชมไปสืบเสาะเจาะความลับของเหล่าซุปตาร์เมืองไทย ในมุมที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ spy ของเราก็จะไปตามล่าประวัติของพวกเขาให้พวกคุณได้รู้จักกันครับ ซึ่งมีที่นี่ที่เดียว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TVPOOL Live
ช่วง Star News สนับสนุนโดย New Vios TRD Sportivo โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TVPOOL Live ค่ะ
พี่แจ๊คค่ะได้ยินข่าวของพี่อุ้มลักขณาไหมคะ
โอ้ได้ยินค่ะ เป็นข่าวที่น่ากลัวมากค่ะ คนทักไลน์ผิดมาแล้วก็เข้าใจผิดว่าเราขายตัว
โอ้แล้วพี่แจ๊คมีบ้างไหมคะ
ถ้าเป็นพี่อะพี่ไม่เคยขายเลย ไม่เคยได้ตังค์เลยว่าแซวเล่นนะคะเขาเรียกว่าเป็นพิษภัยของการแบบใช้โซเชียลเนี่ยแหละค่ะ ก็ต้องระวังให้ดีด้วยทักผิดทักถูกคนเข้าใจเราผิดนี่จะแย่เลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะ รับรองว่าไม่มีทางเข้าใจผิดค่ะ เพราะเราขนข่าวบันเทิงมาร้อนแซ่บซู่ซ่า โอ้โห จะเป็นอะไรบ้างไปดูเลยค่ะ กับช่วง Star News
นิวจิ๋วโชว์สเต็ปซ้อมเพลงใหม่ ส่วนณเดชน์มาริโอ เวีย เคน เจมมา โชว์สเต็ปแถลงคอนเสิร์ตใหญ่ณเดชน์ใจบุญอุปการะเด็กอุดร
เราไม่ได้ให้เงินเฉยๆแต่ว่าเราให้เงินเพื่อไปสร้างชีวิตในอนาคตของตัวเขา
ส่วนอ้ำแอมหวานฉ่ำลุ้นแต่งใจค่ะ
ก็ต้องรออ้ำเขาพร้อมตัวผมพร้อมอยู่แล้ว
พูดเราสวยเลยอะแม่กล้าพูดเลย
ตบท้ายมาริโอเคลียร์ภาพคู่น้องสสิกิ๊กเก่าป้องณวัฒน์ค่ะ
ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันนะครับ เจอกันที่งานก็รู้จักเฉยๆ เป็นข่าวที่ไม่มีอะไรเลยครับ
หนิงปณิตาฮึดเป็นผู้จัดเจ็ดสี เปิดกล้องละครเช้านี้คว้าแม็ก AF ปะทะน้ำหวาน เคลียร์คดีไฮโซน้ำหวาน ยันไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านอีกค่ะ
เราก็ไม่ได้ไปสอดแสวงหาเพื่อที่จะอยากรู้เพราะมันไม่มีความสำคัญอะไรที่เราจะต้องไปรู้เรื่องเขา
ช่วงหน้าห้ามพลาด ไม่สนคนแฉเรื่องลูก ยันพูดความจริงทุกเรื่อง ติดตามได้ในช่วง Talk of the Town ค่ะ
TVPOOL Live.
TVPOOL LIVE.
ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดยสบู่แจมสูตรน้ำนมข้าว ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง Every day for everyone ให้ทุกวันเป็นวันของคุณ
ฝากเอาไว้ในกายเธอโอ้โหช่วงนี้ไม่มีหลอนนะคะ มีแต่ข่าวแซ่บๆจริงไหมคะน้องแครอทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เขาบอกนะคะแซ่บแน่นอนค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับช่วงนี้เลยค่ะ
Talk of the Town
พระเอกหนุ่มหล่อก้องสหรัฐสังคปรีชา ผู้ชายอบอุ่นแห่งวงการบันเทิง บอกรักแม่ในงาน Tesco Lotus มอบความสุข มอบครัวใหม่ให้แม่กันอีกด้วยละค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมกับ Tesco Lotus ในครั้งนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่มีเครื่องครัวที่เรียกว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว ก็เอามาที่ Tesco Lotus เอามาบริจาคทิ้งไว้แล้วรับคูปองไปแลกซื้อของใหม่ได้
ก็อยากจะให้ลูกพาคุณแม่มาช้อปปิ้งสนุกกับวันแม่เราก็ได้ทำกิจกรรมดีๆด้วยกัน รีบๆมานะฮะเนี่ยจะวันแม่แล้วนะครับ ทุกๆ weekend หรือวันธรรมดาก็ได้นะครับ พาคุณแม่มา
วันแม่ปีนี้อย่าลืมบอกรักคุณแม่ด้วยการมอบครัวใหม่ให้แม่ แค่นำกระทะถังน้ำกล่องพลาสติกเก่าไม่ได้ใช้แล้วมาแลกซื้อใบใหม่ เพื่อมอบเป็นของขวัญวันแม่ได้ที่ Tesco Lotus Hypermarket ทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้จนถึง 27 สิงหาคมนี้ค่ะ หลังจากออกมายืดอกแมนๆรับว่าเป็นพ่อของลูกที่เกิดกับนางแบบสาวลูกครึ่งซาร่าคาซิงกินีแต่เรื่องนี้ก็ยังไม่จบง่ายๆสำหรับหนุ่มหน้าหวานไมค์พิรัตน์นิธิไพศาลกุล
ผมให้แถลงไปแล้วว่าที่อยากให้มันจบเพราะว่าถ้ามันไม่จบเนี่ยมันจะกระทบไปถึงตัวเด็ก อันนี้ก็ขอเป็นเรื่องของไมค์กับซาร่ากับทางครอบครัวคุยกันเองจะดีกว่า
ยังไม่ได้ไปเยี่ยมน้องแม็กซ์เวลเลยค่ะ การที่เขาออกมารับผิดชอบการมีลูกมันเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะ อันนี้คือต้องขอยกย่องทั้งคู่เลยทั้งซาร่าทั้งไมค์ที่แบบไม่ตัดสินใจอะไรผิดๆ
ถ้าวันไหนเสร็จงานเร็วไมค์ก็จะเข้าไปดูแล จริงๆไม่มีอะไรมากนะขอให้เขาเกิดมาในสังคมที่ดี คือค่าเลี้ยงดูผมเต็มที่อยู่แล้วนะผม
เพราะมีกระแสตามหลังมาอีกเพียบ รวมถึงมีคนอ้างเป็นเพื่อนซาร่าแฉว่าหนุ่มไม้พูดโกหกแถมไม่ได้อยู่ในวันคลอด เหมือนที่หนุ่มไม้ได้พูดในวันแถลงข่าว
อย่างที่ไมค์ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนั่นคือความจริงทั้งหมดที่ไมค์ได้พูดไปนะครับผมแล้ววันที่ห้องคลอดก็ไปถามที่บำรุงราษฎร์ได้นะครับว่าผมก็อยู่วันที่เขาคลอด
ให้กำลังใจค่ะตั้งแต่แรกที่ทราบข่าวเลย ตอนนี้อะค่ะเขาก็ดีขึ้นนะคะ ดูแลลูกอย่างที่เขาบอกจริง ๆ เห็นเขาก็ไปเยี่ยมทุกวันถ่ายรูปส่งมาให้เราดูบ้าง
มันอาจจะมีหลาย ๆ คนที่พยายามจะสร้างประเด็นอยู่ ผมก็เชื่อว่าเวลามันจะรักษาทุกอย่าง ถ้าเป็นผมผมจะอยู่นิ่ง ๆ แล้วก็ไม่สนใจคำพูดจากปากคนอื่น ผมจะสนใจเฉพาะคำพูดของคนที่ผมรักแค่นั้นก็พอแล้ว
ก็ปรึกษาคุยกันตลอด เพราะว่าสิ่งที่น้องเขาเลือกทำนี่ถูกต้องแล้วอย่าเพิ่งรีบไปตัดสินอะไรเลยดีกว่า ผมว่าหน้าที่ใหม่ของเขาคือเป็นหน้าที่ที่ สำคัญมาก
คือตอนนี้เนี่ยมีชีวิตหนึ่งเกิดมา ผมก็อยากจะให้ทุกคนดูแลให้ดี แล้วก็อยากจะให้คิดถึงเด็กคนนี้ให้มากๆก่อน ใครจะด่าใครจะว่าผมใครอยากจะทำลายชื่อเสียงผมผมไม่สนใจ เพราะว่าชื่อเสียงเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการอีกต่อไปแล้ว
ไมค์เขาก็ทำดีที่สุดแล้วนะทุกคนพลาดได้นะคะ แล้วก็เขาก็เสียใจไม่ใช่ไม่เสียใจขนาดร้องไห้เลย เมื่อพลาดแล้วก็เริ่มใหม่ได้ค่ะ
แหมบางทีคนนอกจะรู้ดีกว่าหนุ่มไมค์กับสาวซาร่าได้ไง เอาเป็นว่างานเนี้ยหนุ่มไมค์เขายืนยันชัดเจนว่าทุกคำพูดในวันแถลงข่าวเป็นความจริง ไม่สนกระแสโจมตีใดๆทั้งสิ้น เข้าใจตรงกันนะเจ้าค่ะ
จากนี้เราจะเป็นคนเดียวกัน จะรักกันไปจนตาย
อุ๊ยตายน้องแครอทอยู่ไหนอ้ายอยู่นี่
อยู่นี่ค่ะพี่แจ๊ค
ใช่แล้วล่ะค่ะหมดเวลาของเราสองคนแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีค่ะ
ค่ะยาน้ำสมุนไพรตาหมอเสงค่ะและหอมพร้อมเสมอกับน้ำหอม Sexy Me by อ้ำและ Pretty Doll by ชมขนาดพกพาราคา49 บาทค่ะ
รวมไปถึงนะคะดีไว้ผลิตภัณฑ์เพื่อผิวขาวกระจ่างใสโทร1577แล้วก็เกลือสปาขัดผิวนิริโกะค่ะอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ
ค่ะ
TVPOOL Live ได้ทุกวันเลยค่ะเวลานี้ค่ะ
ค่ะเวลาดีๆค่ะ 20:10 นค่ะ
แล้วอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดเลข7ค่ะทางช่อง Thaitv ทีวีของคนไทยกดเลข7ไฮเดฟรับรองว่าสนุกแน่นอนละค่ะ
ค่ะ
วันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
TVPOOL Live.